ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์ที่ทั้งหล่อ ดุดันเทคโนโลยีล้ำและขับขี่ได้จริงในชีวิตประจำวัน รถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย เพราะ New สองพันยี่สิบหก Honda ADV สามร้อยห้าสิบ สีแดงไม่ได้มาแค่เปลี่ยนสีแต่ยกระดับทั้งภาพลักษณ์สมรรถนะและความพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้นหน้าตาที่ดุดันสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ให้ feel รถ big scooter สายลุยที่พร้อมพาคุณออกเดินทางได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปไกล รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการมากกว่าคำว่า สกูตเตอร์ธรรมดา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official ช่องของเราจะพาคุณมารู้จักรถใหม่แบบละเอียด ครบทุกมุมมองทั้งดีไซน์ฟีเจอร์ และประสบการณ์การใช้งานจริง และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเราเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจในอนาคต New สองพันยี่สิบหก Honda ADV สามร้อยห้าสิบ สีแดงมาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล ADV อย่างชัดเจนไฟหน้าเลดแบบคู่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและล้ำสมัย พร้อมชิวหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยลดแรงปะทะของลม ตัวแฟริงออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว สีแดงใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูและโดดเด่นมากขึ้นเมื่ออยู่ในโชว์รูม ตัวรถดูพรีเมียมตั้งแต่ระยะไกล และยิ่งดูใกล้ยิ่งเห็นรายละเอียดที่ Honda ใส่ใจในทุกมุม ในด้านสมรรถนะ Honda ADV สามร้อยห้าสิบ ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยห้าสิบซีซี ที่ให้พลังการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่แรงทันใจ เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล การเร่งแซงทำได้มั่นใจระบบช่วงล่างถูกปรับมาให้รองรับทั้งถนนเรียบและถนนที่ไม่สมบูรณ์ ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีทำให้การขับขี่มีความสบายแม้ต้องใช้เวลานานบนอาน ระบบเบรกให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเบรกกระทันหันหรือขับขี่บนถนนลื่น ตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย แม้ผู้ขับขี่ที่ไม่เคยใช้สกูตเตอร์ขนาดใหญ่ก็สามารถปรับตัวได้ไม่ยาก ภายในหรือบริเวณคอกพิทของ ADV สามร้อยห้าสิบ ก็ถือเป็นอีกจุดเด่นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่อ่านง่าย แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลือง และสถานะของรถปุ่มควบคุมบนแฮนด์ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวกเบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายรองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบคือพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน รถคันนี้จึงไม่ใช่แค่หล่อแต่ยังใช้งานได้จริงเหมาะกับทั้งคนทำงานในเมืองและสายท่องเที่ยว เมื่อมองภาพรวม New สองพันยี่สิบหก Honda ADV สามร้อยห้าสิบ สีแดงคือสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายเป็นรถที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม คุ้มค่าและพร้อมพาคุณไปได้ไกลลกว่าที่เคย ไม่ว่าจะใช้ขี่ทุกวันหรือออกทริปสุดสัปดาห์ รถคันนี้ก็พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้ ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่แตกต่าง มีสไตล์และให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ Honda ADV สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และอย่าลืมติดตามช่อง Thai Auto Review Official เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ แบบเจาะลึกก่อนใครกด Subscribe ไว้แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าแน่นอนครับ